รื่องราวต่างๆทั้งสร้างสีสันสร้างความสุขสนุกสนานกันก่อน
อืม
ไปดูหนุ่มคนนี้เขาทำอาชีพขายขนมปังคุณผู้ชมเป็นคนส่งขนมปัง
ฮะ ครับ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะทำไมเวลาฟังเขาคุยแล้วแทบจะอยากยกมือมาพนมรับพรกันเลยทีเดียวค่ะ
ถั่วแดงหนึ่งไส้เผือกร้าวสองยาพร้าวสองถั่วแดงสองเผือกสองถั่วดำสี่สังขยาสอง ฮอทดอกครีมสตอหนึ่งฮอทดอกครีมนมหนึ่งแพเนยสดหนึ่ง
คุณชิสา
อ๋อ
ค่ะ
ช่วยอ่านตามเขาพูดตามเขาพอไหวไหม
ค่ะ
รู้เลยว่าแต่ก่อนเคยเป็นอะไรมา
อืม
ไม่บวชพระก็เป็นมัคคนายก
เออ ก็คือเวลาเขาบอกว่าของที่เขามาส่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างขนมปัง
เผือกซอส
ขนมปังแซนด์วิชเผือกซอสวางเอาไว้ตรงนี้วางไว้เป็นกองเตรียมยกถวาย
สาธุ
เอออ้าว
ขอให้สาธุชนพร้อมกัน
พนมมือ
ยกพนมมือ
แล้วว่านะโมเออ
ยังไงอะ
คือยังไงอะครับ
ไม่ใช่
ค่ะคือสิ่งที่เขาพูดเขาบรรยายเนี่ยมันเป็นเรื่องของขนมของอาหารเครื่องดื่มที่เขาส่ง
อ่า
แต่รู้สึกว่าทำนองจังหวะจากคนในการพูดนะ
เออ
เหมือนพระสวดมนต์อะไรยังไงอย่างนั้นไม่ใช่ก็ใกล้เคียง
ค่ะ
แล้วพนักงานที่เขาคอยจดตามนี่ทำยังไงต่อ
ถวายผ้า
น่าจะยกมือมาพนม
ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ ต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าคุณพี่ท่านที่เป็นคนส่งขนมปังที่เขาสาธยายเมนูที่เขาเอามาส่งเนี่ยนะเคยเป็นมัคคนายกมาก่อน
มัคคทายก
มัคทายก
มัคคนายก
ใช่ไหม
ค่ะ
มัคคนายก
เออ
ค่ะ มัคคนายกค่ะ
<laughs>
คือบางทีอาจจะสับสนเมื่อก่อนดิฉันก็เรียกมัคคทายก
เหรอ เหรอ
แต่ว่าทำความเข้าใจใหม่ไปหาความรู้มาใหม่ละ
เออจริง
เรียกมัคคนายกใช่
เขาเรียกมัคคทายกเหรอ
ค่ะ เรียกมัคคนายกค่ะคุณนั่นแหละพี่เขาเคยเป็นมัคคนายกมาก่อนคนนำสวดมนต์อะไรอย่างนี้ไง
อันนี้มัคคทายก
ใช่ค่ะ
แล้วมัคคทายกล่ะ
มัคคทายกคุณล่ะค่ะ โอ้มันคุณล่ะค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันเอาเป็นว่าไม่ต้องเถียงกันแต่ว่าคือจริงๆคนเราทำอาชีพได้หลายอาชีพ
ใช
เออ
แบบอาชีพหลักอาชีพเสริมก็ได้อันนี้เขาอาจจะแบบช่วงเสริมเขาก็อาจจะไปขับรถไหมหรือว่านี่อาจจะเป็นอาชีพหลักแล้วช่วงเวลาว่างเขาก็อาจจะไปเข้าวัดช่วยกิจต่างๆของสงฆ์อะไรแบบนี้ก็มี
่
ครับ
ค่ะ
เยอะแยะมากมายนะคะแต่ก็เป็น
เยี่ยมไปเลย
เป็นเรื่องราวแบบว่าดีๆที่นำมาฝากกันคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยประนมมือพร้อมกันและสาธุนะคะ
สาธุค่ะอนุโมทนา
เรื่องต่อ